เออรถคันนี้ก็ติด เนาะไม่ใช่ติดลม
ลื่น
อันนี้ลื่น
มันลื่นมันลื่น
มันผี
นี่จะถึงแล้วกัน
เออถึงแล้ว
ไปไกลก่อน
นี่เองนี่เนี่ยเนี่ย
เออเดี๋ยวผม
ก็มันยัง
ก็รถมันเบาๆมันไม่เป็นไรช่วยกันดึงคันนี้
แล้ว
เอาดึงแล้วช่วยกันดัน
เอาเอาเอาคันไหนดึง
เอาดึงด้วยดันด้วยก็นั่นแหละไม่ต้องไปเอาเสียเวลา
เข็มขันว่า โอ้ดันด้วยไป ลบเบียร์กันแล้วทักทายกันบัวกันนะเป็นลบเบียร์นะ นี่ก็
แล้วคันไหนมันขึ้นมา
โอ้นักก็มาแม่ที่แบกก็แม่นะว่าประกาศเปเว้ย
นะแต่สองไม่หรอกแต่สองไม่ต้องดูแลดี
อ๋อมีปัญหาโอ้ยครับเลยอันนี้มัน
อ๋อนี่มัน
อยู่ปากวิ่งๆเลยกัน
โอ้ยเบียร์ช้างนี่มันแรงนะ
ที่หลากด้วยกันนะ
เอาไว้ตรงไหน
เหนือยังตัวนั้นตื้อ
เอาเอาหนูล้อนี่ก่อนจ้า
อีเหนือ
ก็เลยก็ถอยไปถอยมาฮันเนอร์
มึงเลิกปิดท้ายใช่ไหม
นี่นี่นี่ปีมันได้ลงแล้วดูลายเลยกู
ศูนย์แปดมันศูนย์แปดมันเท่าฟันมันขาว
เตือมันดูลายเป็น แล้วรถทิพย์ก็ว่าจะได้ก็บอกกันสักคน
ขึ้นแล้วเนี่ยแค่เนี้ย เออเอา
สิบเอ็ดเดือนมาแล้วกัน
จะเที่ยงคืนละ ใจ